นักวิเคราะห์จากการลงทุนบาเคบอกว่าในปีนี้ iPhone 16 ที่จะเปิดตัวอาจไม่น่าดึงดูดมากนัก ความสามารถใหม่ของ Siri ด้าน Generative AI จะได้รับการเปิดเผยที่งานประชุม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ เปลี่ยน iPhone ให้กลายเป็น BlackBerry ด้วยเคสบอร์ดจาก Clicks ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นักวิเคราะห์จากการลงทุนบาเคบอกว่าในปีนี้ iPhone 16 ที่จะเปิดตัวอาจไม่น่าดึงดูดมากนัก หลังความต้องการ iPhone รุ่นใหม่ของตลาดลดลง และราคาหุ้นลดลงตามไปด้วย ซึ่งทางบาเคก็ได้ลดราคาเป้าหมายของ Apple ลง หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ จาก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือเรียกว่าหุ้นมีน้ำหนักน้อยเกินไป และไม่คาดว่าหุ้นจะปรับตัวได้ดีขึ้นเร็วๆนี้ นอกจากนี้ข้อมูลและข่าวลือของ iPhone 16 ก็ไม่มีอะไรมาก พอที่จะทำให้การเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่น่าสนใจด้วย โดยเฉพาะฟีเจอร์ที่ดูไม่มีอะไรใหม่ให้ตื่นเต้น และดูจะเป็นการผสมกับความเป็น iPhone 15 มากกว่า และจากข้อมูล Mark Gurman จาก Bloomberg ก็ยังบอกอีกด้วยว่าหุ้น Apple ลดลง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ในการซื้อขายก่อนเปิดตลาด แต่ตอนนี้ลดลงไป สองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่างไรก็ตาม กลุ่มนักวิเคราะห์จากบาเคก็เพิกเฉยต่อ Product Apple มาสักพักแล้ว หรือตั้งแต่ช่วงเปิดตัว iPhone 15 ก็ว่าได้ครับ เพราะข้อสันนิษฐานคล้ายกันว่าไม่มีฟีเจอร์ใหม่และราคาจะสูงขึ้น ส่วนทีมรองนักวิเคราะห์การลงทุนก็มีแนวโน้มคิดไปทางเดียวกันกับบาเคที่คาดว่าการเติบโตของ Apple จะเริ่มชะลอตัวลง โดยมี iPhone เป็น Product สำคัญที่สุดสำหรับ เอ เอ พี แอล โดยสร้างรายได้ให้บริษัทไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าการเติบโตของบริการจะชะลอตัวลงในปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยคาดว่าการเติบโตจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ซึ่งต่ำกว่าประมาณการการเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้มาก ซึ่ง Apple Music และ Apple ที วี คาดว่าจะมีอัตราการแนบที่สูงกว่า เพราะมีบริการลงโฆษณาอยู่ แต่ปาเคประมาณการว่า Apple จะสูญเสียเงินประมาณ หกพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี เนื่องจากขาดขนาดและต้นทุนเนื้อหาที่สูงบน Apple ที วี Plus ด้วย ที่มา Apple Insider ความสามารถใหม่ของ Siri ด้าน Generative AI จะได้รับการเปิดเผยที่งานประชุม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวในเกาหลีใต้รายงานว่า Apple จะเปิดเผยความสามารถใหม่ของ Siri ที่ได้รับการปรับปรุงด้วยเทคโนโลยี Generative AI ในงานประชุมนักพัฒนา ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเดือนมิถุนายน ยังไม่มีความชัดเจนว่า Siri เวอร์ชันใหม่จะได้รับการปรับปรุงอย่างไรบ้าง แต่แหล่งข่าวระบุว่าจะมีความสำคัญ ห้า ประการดังนี้ เพิ่มความเป็นส่วนตัวและความสามารถในการสนทนาที่เป็นธรรมชาติให้กับ Siri เพิ่มการจัดการที่มีประสิทธิภาพระหว่างอุปกรณ์ต่างๆของ Apple โดยเฉพาะ iPhone เพิ่มบริการใหม่ของ Apple ที่เน้นการสร้างสรรค์ เพิ่มบริการเชื่อมโยงระหว่างบริการภายนอกต่างๆ สร้างความแตกต่างให้กับบริการสมัครสมาชิก รายงานก่อนหน้านี้ของมาร์ค กอแมนนักข่าวจากบลูเบิร์กเผยว่า เครก เฟเดริกิ รองประธานอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ จะมีบทบาทสำคัญในการผลักดันเทคโนโลยี Generative AI ของ Apple และยังได้ยินมาว่า Apple กำลังทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือแชทบอทเพื่อแข่งขันกับ ChatGPT ของ OpenAI ที่มาเยอหนึ่งหนึ่งสอง เปลี่ยน iPhone ให้กลายเป็น BlackBerry ด้วยเคสบอร์ดจาก Clicks Clicks เปิดตัวเคสคีย์บอร์ดสำหรับ iPhone ที่ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานที่เน้นแชทและส่งอีเมล รวมไปถึงการทำงานต่างๆที่เน้นป้อนข้อความ เรียกว่า Clicks Creator Keyboard โดยช่วงแรกผลิตออกมาสำหรับ iPhone สิบสี่ Pro และ iPhone 15 Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max Clicks Creator Keyboard มีให้เลือกสองสีได้แก่ สีเหลือง Bumblebee กับสีเทาเข้ม London Sky พร้อมจัดส่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับ iPhone สิบสี่ Pro ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับ iPhone 15 Pro จะได้เริ่มจัดส่งในเดือนมีนาคมในราคาเดียวกัน Clicks Creator Keyboard สำหรับ iPhone 15 Pro Max จะสามารถจัดส่งได้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่มา Clicks หรือข้ามรุ่น iPhone สิบเจ็ด Series จะได้รับการอัปเกรดกล้องหน้าเป็น ยี่สิบสี่ เอ็ม พี ตอกย้ำเอาไว้อีกกับข่าวของ iPhone สิบเจ็ด Series เรียกได้ว่าหรือข้ามปีข้ามรุ่นกันไปเลย iPhone สิบเจ็ด Series จะได้รับการอัปเกรดกล้องหน้าครั้งใหญ่เป็นความละเอียด ยี่สิบสี่ เอ็ม พี และใช้เลนส์กล้อง หก ชิ้น Apple มักจะเลือกฮาร์ดแวร์ส่วนประกอบกล้องหน้าใน iPhone ความละเอียดเดิมๆอยู่หลายรุ่น ซึ่งความละเอียดของกล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซลนั้นก็อยู่มาตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด Series จนถึง iPhone 16 Series ที่จะเปิดตัวในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หมิงฉือกัวก็ออกมาให้ข้อมูลว่า iPhone สิบเจ็ด Series จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดสูง ยี่สิบสี่ เอ็ม พี และเลนส์กล้องพลาสติก หก ชิ้น จากเดิมรุ่นก่อนหน้าใช้เลนส์พลาสติก ห้า ชิ้น ซึ่งผู้ผลิตที่ได้รับหน้าที่ผลิตชิ้นเลนส์ก็คือ Genius ข้อดีของการอัปเกรดกล้องหน้าเป็นความละเอียด ยี่สิบสี่ เอ็ม พี จะทำให้คุณภาพการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอมีคุณภาพที่สูงขึ้น เก็บรายละเอียดได้ดี และถ่ายรูปในที่แสงน้อยดีขึ้นตาม นอกจากนี้ก็มีการยืนยันว่า iPhone 16 Pro ที่จะเปิดตัวในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จะมาพร้อมกับการอัปเกรดกล้อง Ultra Wide เป็นความละเอียด สี่สิบแปด เอ็ม พี ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac เผยข้อมูลขนาดตัวเครื่อง iPhone 16 Pro iPhone 16 Pro Max ใหญ่ขึ้นและหนักกว่าเดิมเล็กน้อย เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ กันแล้ว ว่าที่ iPhone รุ่นใหม่อย่าง iPhone 16 Series โดยเฉพาะกับ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็นครั้งแรก ด้วยการเพิ่มขนาดตัวเครื่องและหน้าจอแสดงผล เมื่อเทียบกับ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็มีการเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ จากแหล่งข้อมูล iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมีการเพิ่มขนาดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจาก iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ซึ่งขนาดหน้าจอตามโฆษณาจะอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว และ หกจุดเก้า นิ้วตามลำดับ แต่หากแบบเป๊ะๆ จะอยู่ที่ขนาด หกจุดสองเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง มิลลิเมตร และ หกจุดแปดห้า นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์หก มิลลิเมตร เทียบขนาดตัวเครื่อง iPhone 16 Pro 16 Pro Max และ iPhone 15 Pro สิบห้า Pro Max iPhone 16 Pro ความหนา แปดจุดสองห้า มิลลิเมตร iPhone 16 Pro ความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก มิลลิเมตร iPhone 16 Pro ความกว้าง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตร iPhone 16 Pro ขนาดหน้าจอ หกจุดสาม นิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง มิลลิเมตร iPhone 16 Pro น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม iPhone 15 Pro ความหนา แปดจุดสองห้า มิลลิเมตร iPhone 15 Pro ความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหก มิลลิเมตร iPhone 15 Pro ความกว้าง เจ็ดสิบจุดหกศูนย์ มิลลิเมตร iPhone 15 Pro ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสามแปด มิลลิเมตร iPhone 15 Pro น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม iPhone 16 Pro Max ความหนา แปดจุดสองห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดศูนย์ มิลลิเมตร iPhone 16 Pro Max ความกว้าง เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าแปด มิลลิเมตร iPhone 16 Pro Max ขนาดหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์หก มิลลิเมตร iPhone 16 Pro Max น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบห้ากรัม iPhone 15 Pro Max ความหนา แปดจุดสองห้า มิลลิเมตร iPhone 15 Pro Max ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตร iPhone 15 Pro Max ความกว้าง เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ มิลลิเมตร iPhone 15 Pro Max ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าแปด มิลลิเมตร iPhone 15 Pro Max น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม ด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น จะส่งผลต่อความสูงและความกว้างไปด้วย แต่ความหนายังคงเท่าเดิมเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมครับ ทั้งยังช่วยให้ส่วนประกอบภายในมีพื้นที่มากขึ้น และทำให้รุ่น Pro ได้ใช้เลนส์ periscope เหมือนกับ iPhone 15 Pro Max ไปด้วยนั่นเอง ที่มา MacRumors ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ